คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหม ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2570 คาดว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 700 คน ประหยัดงบประมาณได้ประมาณ 4,000 ล้านบาท
นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหมปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2570 โดยผู้ที่ลาออกได้รับสิทธิประโยชน์ตามโครงการกำหนดเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้และจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อให้ทันเกษียณอายุราชการภายในเดือนตุลาคมนี้โดยกระทรวงกลาโหมกำหนดเป้าหมายการปรับลดกำลังพลลง5% ของยอดกำลังพลตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ถึง 2570 จึงได้จัดทำแนวทางการดำเนินโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดขึ้นภายในระยะเวลา 3 ปี คาดว่ามีเข้าร่วมโครงการประมาณ 732 นาย หรือปีละ 244 นาย และสามารถประหยัดงบประมาณได้ประมาณ 4,479 ล้านบาท
ดำเนินการภายใต้วงเงินงบประมาณที่กระทรวงกลาโหมได้จัดสรรในวงเงิน 600 ล้านบาท โดยไม่ของบกลางเพิ่มเติม ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือลดความคับคั่งของกำลังชั้นยศสูง มีขนาดกำลังพลที่เหมาะสม ประหยัดงบประมาณด้านบุคลากรในระยะยาว
นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักการปรับเพิ่มเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานรายการเงินอุดหนุนรายบุคคลในส่วนของเงินสมทบเป็นเงินเดือนครูจากอัตรา 15,050 บาทเป็นอัตรา 18,150 บาทภายใน 2 ปีเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 วาสนาตระเกตรายงาน